ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิง อาวาเส อิมัง เตมาสัง วัสสัง อุเปมิ อิมัสสมิง อาวาเส อิมัง เตมาสัง วัสสัง อุเปมิ อิมัสสมิง อาวาเส อิมัง เตมาสัง วัสสัง อุเปมิ กราบ
เอาอะไรเล็กน้อยไหม
ตอนนี้ตัวเนาะ เข้าพรรษา บ่รู้เอาใหม่ บ่อนุญาต
เอาไว้ไกลๆเอาไว้ไกลๆเอาไว้ไกล
ให้ห้องเพียงแค่นี้เนาะให้ห้อง
ๆเอาไว้ไกลๆ ดีๆไม่ทางหนู ดีๆว่าทางหนูสิรัก
เข้าพรรษา แต่ว่าคือสิเคยเขาแน่กันทุกคนอยู่เนาะ
ปกติ ถ้าสิเว้าตามอันนี้เพิ่นเข้าพรรษาก็ อิหยังล่ะ เขาเอิ้นตั้งเจตนาตั้งใจฝึกที่เข้มขึ้นมาแหน่จักหน่อย เพราะว่าถ้าถ้าเว้าตามวินัยเพิ่นอีหลีก็มันมันก็บ่ได้มีอิหยังดอกก็แค่เป็นในช่วงระยะจำพรรษาคือ
สวัสดีค่ะ
หน้าฝน บ่ให้พากัน
วันนี้นะคะคณะแม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ
ออกนอกสถานที่ ถูกกักบริเวณ
ได้เข้า ปราวนา
ม่วนม่วนเรื่องสิปฏิบัติเรื่องที่สิเข้มงวดกับเจ้าของเนี่ย
ปวารณานะคะ เข้าพรรษานะคะ
จริงๆแล้วมันก็
ขณะนี้แม่ชีเจิ้นกำลัง
มันก็บ่ได้เกี่ยวกับพรรษาหรือว่าเกี่ยวกับอิหยังบ่ได้เกี่ยวกับอิหยังทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับเจตนาเรา
ให้โอวาทนะคะในการ ปฏิบัติตน ในช่วงที่
บางคนก็อาจสิตั้ง
เข้าพรรษานะคะ
สองสามมื้อกินข้าวเทื่อหนึ่งอิหยังก็ว่าไปจั่งซี้นะเพื่อหยังล่ะเพื่อ สิเอาขันอุบอิบมึงเด้อ หมดกัดคราวเดียว แดงเห็นบ่นี่
มดตามผ้าแม่
มันมาแต่ไสวะ
ตามผ้านั่นเต็มเลยค่ะ อยู่พรมเหรอ
ว่างยากกันเลย
แม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ ขณะนี้มีทั้งหมดประมาณแปดสิบ แปดสิบแปด แปดสิบแปด ท่านนะคะ แปดสิบแปดรูปนะ เยอะมาก แล้วก็ทุกคนนะคะ ทุกท่าน จะที่นี่จะเน้นภาวนาเป็นหลักนะคะ
ผู้อุปถัมภ์อุปหารอยู่นี่
แค่นี้ก็ตายแล้ว
ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ก็ในวัดก็สิมีมีมีคนเข้ามาหลายหลาย
อันนี้คือภาพบรรยากาศ
กุฏิก็บ่พอ
ภายใน วันนี้นะคะ
มื้อนี้หนูก็บ่ทันได้บ่ทันได้เซามีแรงอยู่
แม่ชีมา
บ่ทันได้เซามีแรงหลบหน้าหลบหลังอยู่แต่เช้า
เข้า รับศีล
นี่ก็คนมาก็ยังบ่ทันบ่มีหม้องอยู่ก็หลายคนก็เลยว่าให้เมี้ยนเมี้ยนศาลาเพื่อ
โดยพร้อมเพรียงกัน
เพื่อที่สิอันนี้นี่ล่ะ
น้อมกราบแม่ครูเจ้าค่ะ อนุโมทนาสาธุกับแม่ชีทุกท่านค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะ
บ่เป็นหยัง ช่างมันเถอะ จักว่าสิว่าอิหยังล่ะ
คุณพานิช
ลงหมดแล้ว
คุณปนิชนะคะ
ถ้าถ้าในตามวินัยจริงๆมันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะขัดข้องนะไม่อันแต่คล้ายๆกับถ้าเป็นพระเขาจะไม่นับพรรษา ก็บวชได้อะไรได้ปกติแต่จะไม่นับพรรษา คือบ่ได้พรรษานะ บวชในพรรษานี่คือบ่ได้พรรษาเพิ่นว่า ปวารณาเข้าพรรษาก็คล้ายๆกับเราตั้งเจตนานี่ล่ะ ถ้าสิเว้า ให้คล้ายๆกับว่าตั้งเจตนาที่สิปฏิบัติให้เข้มแข็งให้ ตั้งมั่นขึ้นจั่งซี้นะ คันแม่นแบบอันนี้ก็เอาจริงขึ้นจากแบบ สู้กับเจ้าของบ่แม่นเอาจริงกับผู้อื่นเด้ <laughs> ขัดใจเจ้าของ บ่แม่นขัดหม้องอื่นเลยภาวนา สร้างกุศลขึ้นมา ให้มันตั้งมั่นขึ้นมา มั่นคง ความมั่นคงนี่ล่ะความมั่นคงของใจนี่ล่ะคือธรรม บ่บ่ได้อยู่หม้องอื่น บ่ได้อยู่นำผู้อื่น บ่ได้อยู่นำไสเลย อยากได้ดีก็เฮ็ดเอา <laughs> อยากได้หยังก็เฮ็ดเอาเฮ็ดให้กันบ่ได้ส่ำกินข้าวนี่ล่ะ อยากได้แนวใดก็เฮ็ดเอาเอง แต่ว่าบางเทื่อบัดทีนี้มันหลายขึ้นมันก็เบิ่งกันบ่ทั่วถึง ถ้าไผขาดเหลืออิหยังหรือสิจั่งใด ถ้าโซน โซนทางนี้ก็บอกแม่พูนแม่แตจั่งซี้ก็ได้ แอนไปทางนี้ โซนทางพู้นก็พี่น้อย เบิ่งกัน โซนใดอีกฮึโซนแม่กล้วย เออแม่กล้วยแม่อัน
ไม่จนไม่ได้
เออแม่เงินอยากให้เบิ่งช่วยกันนั่นนะ ถ้าเว้าถ้าเว้าตามอันนี้อีหลีก็บ่อยากบ่อยากบ่อยากเป็นใช้คำว่าผู้นี้เฮ็ดอันนี้เด้อจั่งซี้นะมันสิเป็นการบ่อยากเอากฎเข้ามาบังคับ อยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติธรรมชาติแนวใดธรรมชาติเพราะว่าเจตนาเราที่ที่เราอยากเฮ็ดมันสิเป็นธรรมหลายกว่ามันสิเป็นกุศลหลายกว่า มันสิเป็นกุศลขึ้นมาถ้าเราอยากเฮ็ดเอง อย่าลืมเด้การภาวนาอีหลีคือมื้อใดที่เราเฮ็ดให้คนอื่นหลายๆนั่นคืออัตตาเราลดลงลดลงความเห็นแก่ตัวน้อยลง ถ้าเรายังมีอัตตามันเฮ็ดให้ผู้อื่นบ่ได้เด้มันก็เฮ็ดเอาเข้าแต่เจ้าของ กลับกันบัดนี้พอเราเฮ็ดช่วย ช่วยคนอื่นแต่ธรรมชาตินี่มันกลับเป็นช่วยเจ้าของ เราสิภาวนาง่ายขึ้น มันเว้าง่ายอยู่เด้มีสติอยู่กับลมแต่ไปนั่งเบิ่งติมันอยู่บ่ <laughs> มันอยู่ยากอยู่เด้ เป็นหยังผู้เจ้าเพิ่นคือว่าละชั่วทำดี สร้างกุศลให้ถึงพร้อม นี่ล่ะกุศลเราถึงพร้อมยัง การเฮ็ดเพื่อผู้อื่นนี่ล่ะมันเป็นกุศลในตัวมันเองมื้อใดที่มันเป็นฉันทะมีความพอใจในการเฮ็ดนั่นล่ะคือฌานสอง มันเอ็นมันเป็นอันเดียวกันศีลสมาธิปัญญาก็สิมีกำลังขึ้นมา บ่แม่นว่าเราสิไปนั่งแก้ไขเพื่อที่สิดับอารมณ์หยังดอก แต่กุ กุศลที่มันเจริญขึ้น มันสิช่วยให้จิตมีวิหารธรรมมีหม้องอยู่ มันสิเป็นอันเดียวกันที่เนี่ย พอมาอวยมาภาวนามันก็เบิ่งง่าย เอาเบิ่งลองสั่งคนเบิ่งแล้วไปนั่งเบิ่ง มันสิอยู่ลมได้บ่ ฮักก็ทุกข์แนวหนึ่ง ซังก็ทุกข์แนวหนึ่ง ก็เลยอยาก อยากให้เบิ่งซอยกัน อยากให้เบิ่งซอยกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขามาหลาย บางเทื่อถ้าคือจันแล่น ตอนนี้ก็สิมีแอน มีเพี้ยน มีเปี่ยว มีเนี่ย แล่นเบิ่งกุฏิซอยกัน นั่งมื้อสี่ทุ่มหนูยังได้พาคนเข้ากุฏิอยู่เด้ <laughs> เดี๋ยวเอาไปนอนนำ โอ้ มัน มันก็เป็น ก็บ่แม่นหนักนะนะ แต่ว่ามันก็ ก็พอใจ <laughs> มันเป็นโอกาส
เป็นโอกาสดี
อย่างน้อยๆที่ว่ามันมีโอกาสได้เฮ็ดล่ะ
เป็นโอกาสดี
เออ หายากอยู่เด้ เกิดมาชาติหนึ่งสิได้เฮ็ดให้ผู้อื่นเนาะ อ่า เป็นโอกาสของเราเด้อ สละออกหลายๆ เฮ็ดออกหลายๆ มันบ่มีความเห็นแก่ตัว มันก็เป็นธรรมส่วนตัว มันบ่ได้อยู่หม้องอื่นเด้ <laughs> สังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าผู้ใดเฮ็ดหลายๆ ภาวนาง่ายขึ้น บ่ต้องไป บ่ต้องไปแนมเบิ่งไผดอก แนมกลับเข้ามาในหัวใจเจ้าของนี่ จิตที่มันพอใจในกุศลนี่ ที่มันเป็นฉันทะขึ้นมา หลายขึ้นหนูก็จำได้บ่ซุคนดอก มี มีไผสิเสนอหยังบ่พี่น้อย มีหยังบ่ มีปัญหาหยังบ่ มีไผอยากเสนอหยังบ่
อันช่วง
ไผขาดเหลืออิหยัง
ช่วงหลังนี่ อั่น แม่ แม่ชีโซนสี่โซนกินนารีน่ะ มันมีผู้เฒ่าหลาย
ขึ้นไปข้างบนก็ได้
เออ
เวลาขึ้นมาฟังธรรมเพิ่นอยากได้รถมารับบ่ ช่วงขึ้นมาศาลาใหญ่
โซนกินนารีอยู่วังใดฮะ โอ้ โซนโซนพุ่น
ทางพู้นแม่เจิ้นน่ะ
โซนโหล ก็อยาก อยากให้เอารถเที่ยวรับเที่ยวส่ง ก็เลยสิถามผู้สิอาสาแล้วบัด ไผสิอาสาขับให้
แม่เงินก็ได้ อั่น รถสองแถว
อืม
หรือว่าถ้าผู้ใดขับรถมีเกียร์ได้
รถ
สลับมือกันก็ได้
รถแม่รถแม่วันเตรียมรถแม่วัน รถแม่
แม่เวียน
ไม่ไม่รถรถที่บรรทุกพระไปไปบิน อ่ารถสองแถวเป็นเกียร์ธรรมดา
รถสองแถวคันนั้นก็ได้ แต่ว่ารถสองแถวกำลังสิมาอีกหกคัน กำลังหาอยู่
ถ้าเกียร์ธรรมดาช่วยขับให้ได้
อืม
อาเกียวต้องไปขำปิ่น
สลับสลับกันสลับกันก็ได้ครับ
สลับกันก็ได้
เพราะว่าวันวัน วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยแม่เงินมารับโซน ตัดอะไรอยู่เสาร์อาทิตย์เนาะที่ไปลงปานะ แล้ววัน วันอื่นที่ขึ้นมาบนศาลานี่นะ จะแม่แม่อันแม่เงินช่วยก็ได้สลับวันกันอย่างนี้นะ เอารถสองแถว
เอาแม่เงินขับไปแล้วก็แม่เงินให้มาวันไหนเลย
ปิดก็ได้เด้อแก้วบ่มีหยังดอกอันนี้คุยกันเล่นๆภายในวัดเราซื่อ
ดีไหมดีไหม แต่แม่เงินบินอย่างนี้ เออแม่เงินบิน แม่ไม่ว่าง
บางเทื่อมันคนหลายมันก็เบิ่งกันบ่ทั่วถึงดอก ก็ บอกกัน
ถึงไม่เป็นคนก็ไป
ไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวนะแพรจัดการ จัดการ
ค่ะ บรรยากาศนะคะ ไลฟ์ปวารณาเข้าพรรษาของแม่ชีนะคะ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ อ่า แก้วขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ เดี๋ยวพบกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ